ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ขวัญ อุษามณีอดใจไม่ได้โผล่คอมเมนต์หลังซี เอมี่ประกาศข่าวดีพร้อมมีลูกคนแรก เรียกได้ว่าขึ้นแท่นพิธีกรไปอย่างเต็มตัวอีกท่านสำหรับซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์อดีตพระเอกดังที่ช่วงหลังได้หันไปเอาดีทางด้านการเป็นพิธีกรแทน อีกทั้งยังโด่งดังแบบสุดๆไปเลย และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันหนุ่มซีนั้นได้แต่งงานกับภรรยาเอมี่กลิ่นประทุมมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็จริง แต่ทั้งคู่ยังคงไร้ทายาท ล่าสุดทางด้านซีศิวัฒน์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพวันครบรอบกับภรรยาสาวเอมี่พร้อมแคปชั่นหวานๆ จุ๊บนี้ 15 ปีแล้วนะคะ 15 ปีแล้วนะเฮ้ย 6 ปีที่แต่งอยู่กันจนแก่นะลูก ซึ่งงานนี้ทางด้านนางเอกสาวสวยอย่างขวัญ อุษามณีไวทยานนท์อดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์เอาไว้ว่ามีน้องเลยค่ะ